สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุช พร้อมที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเดือนประดับทราย อี พี สิบห้า part สอง กันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ฮามาเริ่มไม่สบายใจ ข่าวการยอมรับในตัวชีคอมลาและชายาหนาหูขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขนาดมีการเรียกร้องให้ชีคหนุ่มทำพิธีสาบานตน เพื่อขึ้นปกครองบารัสอย่างเป็นทางการ ถ้าขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป เห็นทีว่าแม้แต่ฐานอำนาจที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็อาจจะสั่นคลอน และถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ ในที่สุดก็ต้องสูญเสียทุกอย่างไป ยิ่งในระยะหลังรัฐมนตรีที่เคยอยู่ฝ่ายเดียวกับเขา ก็เริ่มตีตัวออกห่าง โดยหันไปให้ความสำคัญกับอมรานมากขึ้นกว่าเดิม เสียงยกยอของผู้คนที่มีโอกาสเข้าไปทำงานร่วมกับชีคอมราน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชีคหนุ่มเป็นคนเก่ง เฉลียวฉลาด มีความรู้ความสามารถที่สำคัญ เขามีความมุ่งมั่นที่จะนำพาบารัสไปสู่ความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศได้ จะเห็นได้จากโครงการท่าเรือน้ำลึกที่ชีคหนุ่มพยายามทุ่มเททำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง และเป็นไปตามที่คิดไว้ พวกเขาต่างก็ยอมรับในความสามารถของชีคอมราน และเริ่มที่จะหันมาภักดีต่อชีคหนุ่มด้วยใจจริง โดยไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพล และอำนาจของท่านผู้สำเร็จราชการ ซึ่งเคยครอบงำพวกเขามาก่อนหน้านี้ เห็นทีเขาจะนิ่งเฉยแบบนี้ต่อไปไม่ได้ คงต้องลงมือก่อนที่อมรานจะพกสร้อยประจำตัวผู้นำเผ่า หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันในค่ำคืนนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและชีคอมรานยิ่งแย่ลง เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งอาหารมื้อเช้า เขาก็ไม่อยู่ร่วมรับประทานกับเธอ พันไม้เขี่ยอาหารในจานไปมาอย่างนึกเซ็ง ตาก็จ้องมองทีวีที่ซันเดย์เปิดไว้เป็นเพื่อนเธอ ในระหว่างที่เธอนั่งรับประทานอาหาร ซันเดย์ เตรียมพวงดอกไม้ไว้หรือยัง เดี๋ยววันนี้เราไปที่วิหารกัน เตรียมแล้วค่ะ เสร็จแล้วจะไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กไหมคะ พันไม้พยักหน้า ไปสิจ๊ะ บอกมีอาด้วยว่า อย่าลืมเตรียมขนมติดไปด้วย เด็กๆคงจะชอบ ค่ะ ซันเดย์รับคำ พันไม้ตัดสินใจใช้เวลาที่มีเหลือเฟือให้เป็นประโยชน์ เธอจึงตัดสินใจทำสิ่งที่คิดว่าตนเองน่าจะทำได้ วันก่อนเธอไปเดินเล่นที่ด้านหลังจัสตินพาเลซ เธอเพิ่งรู้ว่าด้านหลังมีสถานที่รับดูแลเด็กที่พ่อแม่เคยทำงานให้กับท่านชีคและเสียชีวิตจากสงคราม หรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยสาเหตุใดก็ตาม ชีคโอมานก็เลยสั่งให้คนไปรับลูกหลานของพวกเขาเหล่านั้นมาดูแลที่นี่ บิดาของอมรานเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์นี้ แต่เมื่อท่านชีคโอมานเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ที่นี่ก็เลยไม่ได้รับการเหลียวแล เพราะไม่มีคนมาสานต่อเจตนารมณ์ของท่านชีคโอมาน พันไม้เห็นเด็กๆแล้วนึกสงสาร เธออยากปรับปรุงสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้ให้ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่มีโอกาสเจอชีคอมราเลยตั้งแต่วันนั้น ดูเหมือนเขาจะยุ่งอยู่ตลอดเวลา หญิงสาวฝืนยิ้ม ก่อนจะวางช้อนแสดงให้รู้ว่าอิ่ม ทั้งที่ยังไม่ได้กินสักคำ ซันเดย์สังเกตเห็นอาการแล้วก็อดถามไม่ได้ ท่านชายาไม่กินอีกหน่อยเหรอคะ ฉันอิ่มแล้ว ไปกันเถอะ เธอเอ่ยพร้อมกับลุกขึ้น พันไมจะเดินทางมากราบสักการะองค์เทพีเซรีนาที่วิหารศักดิ์สิทธิ์เสมอทุกเช้า วันนี้ก็เช่นกัน ระหว่างที่สองสาวกำลังจะก้าวเท้าออกไปจากห้องอาหารนั้น ก็มีข่าวด่วนรายงานเข้ามา เกิดอุบัติเหตุใหญ่ รถประจำตำแหน่งชีคอมรานประสบเหตุระเบิดขึ้น แรงระเบิดทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามคน ในระหว่างเกิดเหตุ คาดว่าชีคอมรานอยู่ภายในรถคันดังกล่าว ขณะนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บกำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล พันไม้หน้าซีด หูอื้อ แม้เช้านี้เธอไม่เห็นเขา แต่ก็รู้ว่าเขาไปประชุมกับตัวแทนบริษัทน้ำมันจากต่างประเทศพร้อมกับเยซินและจาบิน ดังนั้น คนที่อยู่ในรถสามคนต้องเป็นชีคอมลาน เยซินและจาบินแน่นอน หญิงสาวลนลานหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาจาบิน แต่โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติด ชีคอมลาน ขออย่าให้เป็นคุณเลยนะคะ พันไม้เสียงสั่น น้ำตาไหลออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ใจเย็นๆก่อนนะคะท่านชายา อาจจะไม่ใช่ท่านชีคก็ได้ค่ะ ซันเดย์รีบตรงเข้าไปประคองนายหญิงของตนเอาไว้ ซันเดย์ ฉันต้องไปโรงพยาบาล พาฉันไปหาท่านชีคเดี๋ยวนี้ แต่ เธอและมีอาได้รับคำสั่งว่าห้ามชายาออกจากจัสตินพาเลสโดยไร้เงาองครักษ์คุ้มกันเด็ดขาด พันไม้ไม่สนใจอาการลังเลของซันเดย์ เธอคว้ากระเป๋าและตรงดิ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ซันเดย์ต้องวิ่งตามไปอีกคน รอด้วยสิคะท่านชายา ซันเดย์ร้องบอก เดี๋ยวซันเดย์ไปบอกคนขับรถให้เอารถออกมาก่อนค่ะ เร็วเข้า ฉันจะลงไปรอด้านล่าง พันไม้ชะลอฝีเท้า ขณะบอกอย่างร้อนใจ ในเวลาไม่นาน พันไม้และซันเดย์ก็นั่งรถเพื่อเดินทางไปยังโรงพยาบาลดังกล่าว เมื่อรถขับผ่านสถานที่เกิดเหตุ พันไม้ก็แทบสิ้นสติกับสิ่งที่เห็น เพลิงที่กำลังลุกไหม้รถยนต์ประจำตำแหน่งของท่านชีคนั้นทำให้เธอถึงกับหมดแรง แต่ก็พยายามที่จะควบคุมสติไว้ ตราบใดที่เธอยังไม่เห็นด้วยตาของตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เธอจะไม่คิดไปเองล่วงหน้าเด็ดขาด เขาจะปลอดภัย ไม่สิ เขาต้องปลอดภัยต่างหาก พันไม้ได้แต่พร่ำบอกตัวเองในใจ เมื่อพันไม้เดินทางมาถึงโรงพยาบาล ก็รีบตรงเข้าไปถามเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ จนรู้ว่ามีการนำคนเจ็บจากเหตุระเบิดไปรักษาห้องไหน จากนั้นก็วิ่งตรงไปที่ห้องดังกล่าวทันที หญิงสาวเดินมาจนถึงบริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน เธอพบพยาบาลจึงสอบถามถึงอาการของคนเจ็บด้วยความร้อนใจ คุณพยาบาลคะ คนเจ็บจากเหตุระเบิดอาการเป็นยังไงบ้างคะ เธอถามอย่างร้อนรน รอถามคุณหมอดีกว่าค่ะ พยาบาลสาวตอบและเดินเลี่ยงไปอีกด้าน ทิ้งให้พันไม้ชะเง้อคอมองทีมแพทย์และพยาบาล ซึ่งกำลังระดมกำลังช่วยชีวิต ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกันอย่างเต็มที่ ผ่านช่องกระจกเล็กๆด้านนอก หญิงสาวยืนเกาะประตูน้ำตาไหลพราก ตอนนี้เธอเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วว่า ชีคอมรามีความสำคัญกับเธอมากแค่ไหน อย่าทิ้งฉันไปนะคะ พันไม้พูดทั้งน้ำตา ซบหน้ากับประตูร้องไห้อย่างไม่อายใคร โดยมีซันเดย์ยืนน้ำตาซึมอยู่ใกล้ๆ บรรยากาศภายในโรงพยาบาลดูเงียบเชียบ ความหนาวเย็นเยือกของโรงพยาบาลทำให้พันไม้รู้สึกอึดอัดอย่างไรบอกไม่ถูก เวลาผ่านไปร่วมชั่วโมง แต่พันไม้ก็ยังคงยืนรออยู่ที่เดิม จนกระทั่งทีมแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยเดินออกมา เธอถลาไปถามอาการของคนเจ็บทันที อาการของคนเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ เธอถามเสียงสั่น เสียใจด้วยนะครับ เราพยายามกันอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเขาไว้ได้ เพราะคนเจ็บอาการสาหัสก่อนที่จะมาถึงมือหมอ นายแพทย์ยังพูดไม่ทันจบ พันไม้รู้สึกเหมือนหัวใจสลาย ร่างบางแทบทรุด โชคดีที่ซันเดย์เข้ามาช่วยประคองเอาไว้ก่อนจะล้มลงไปกองกับพื้น โธ่ ท่านชีค พันไม้อุทาน น้ำตาคลอหน่วย รีบเปิดประตูเข้าไปด้านใน โดยไม่คิดจะฟังคำพูดใดๆจากหมออีกต่อไป นายแพทย์ขมวดคิ้ว มองตามชายาของชีคอมรานด้วยความแปลกใจ ยกมือคล้ายจะเรียก แต่ไม่ทันร่างเพรียวบางที่เดินหายเข้าประตูไป ทั้งที่เขายังพูดไม่จบ นั่นไม่ใช่ท่านชีคนะครับ คุณหมอพูดกับใคร จาบินถาม องครักษ์หนุ่มเดินมาพร้อมกับชีคอมราและยาซิน ที่รีบรุดมายังโรงพยาบาล หลังจากทราบว่ารถประจำตำแหน่งถูกลอบวางระเบิด ชายาพันไมครับ นายแพทย์ตอบพลางทำความเคารพท่านชีคอมรามีสีหน้าประหลาดใจ หันไปมององครักษ์ทั้งสอง ก่อนจะสาวเท้ายาวๆตามหญิงสาวไปอีกคน เมื่อเข้าไปในห้อง พันไม้ก็พบบุรุษพยาบาลนำผ้าขาวมาคลุมร่างผู้ตาย บรรยากาศภายในห้องเงียบเชียบ ความเย็นเยือกเริ่มเข้ามาเกาะกุมหัวใจของเธอ เมื่อบุรุษพยาบาลเห็นว่าเป็นใครก็ทำความเคารพและเดินออกไป ปล่อยให้หญิงสาวอยู่กับซันเดย์ตามลำพัง ท่านชายาทำใจดีๆนะคะ ขอฉันอยู่ตามลำพังได้ไหม พันไม้บีบมือสาวใช้คนสนิท แต่ซันเดย์ทำท่าจะปฏิเสธ เธอไม่อยากทิ้งเจ้านายสาวไว้เพียงลำพัง แต่เมื่อเห็นสายตาขอร้องคู่นั้น จึงได้แต่ล่าถอยออกมาเงียบๆ เมื่ออยู่คนเดียว พันไม้เดินเหมือนคนไร้วิญญาณไปยังร่างนั้นทันที น้ำตาไหลพรากลงมาโดยไม่รู้ตัว ไม่จริงใช่ไหม คุณต้องไม่ทิ้งฉันไปแบบนี้ ฉันยังไม่ได้บอกคุณเลยว่าฉันรักคุณ รักคุณมากจริงๆ พันไม้ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเจ็บช้ำที่สูญเสียบุคคลที่รักไปโดยไม่ทันได้กล่าวลา ความสูญเสียในครั้งนี้ทำให้เธอได้รู้ซึ้งถึงหัวใจของตัวเองอย่างถ่องแท้ว่า เขามีค่าและมีความหมายต่อเธอมากแค่ไหน แต่มันจะมีประโยชน์อะไรที่มารู้เมื่อสาย ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอพยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกนี้มาโดยตลอด ฉันนี่มันโง่แท้ๆ เพราะที่ที่ทำให้ฉันปากแข็งไม่ยอมบอกว่าฉันรู้สึกยังไงกับคุณ มาบอกคุณตอนนี้มันก็สายเกินไป พันไมล์ร้องไห้คร่ำครวญราวกับคนขาดสติ จิตใจของเธอเปราะบางและกำลังจะแตกสลาย เมื่อสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป โดยที่เขายังไม่เคยได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เธอมีต่อเขา ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นี้ ยากเกินกว่าที่จะรับได้ และไม่สามารถที่จะบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูด เธอเอื้อมมือบอบบางที่สั่นเทา เพื่อเปิดผ้าคลุมสีขาวสะอาดที่ใช้ปิดคลุมร่างนั้น เพราะเธออยากเห็นหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้าย หญิงสาวเปิดผ้าคลุมสีขาวสะอาดที่ใช้ปิดคลุมร่างนั้นอย่างช้าๆ สีหน้าบ่งบอกถึงความกลัวที่เข้ามาเกาะกุมจิตใจ ผ้าขาวสะอาดนั้นค่อยๆเผยออกมาให้เห็นร่างผู้ตาย เมื่อเห็นว่าไม่ใช่เขา ก็ถอนหายใจพร้อมกับปิดผ้าคลุมหน้าไว้แบบเดิมด้วยความโล่งอก แม้ว่าศพนั้นจะไม่ใช่ชายที่เธอรัก แต่ใบหน้าของเธอก็ยังคงซีดเผือดไร้เลือดฝาด การกระทำของพันไม้อยู่ในสายตาของชีคอมลาน ซันเดย์และสององครักษ์คนสนิทตลอดเวลา จากคำพูดและการแสดงออกของพันไม้ทำให้อมลานรู้ว่าตัวเองมีความสำคัญต่อเธอไม่น้อย ไม่ใช่เขา แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ผมอยู่นี่ เสียงทุ้มที่ดังมาจากทางด้านหลังทำให้พันไม้หันกลับไปมอง เธอรีบวิ่งตรงไปหาเขา พร้อมกับถามด้วยความห่วงใย พันไม้จับชายเสื้อคลุมของเขาไว้แน่น และปล่อยเสียงร้องไห้ออกมาโดยไม่อาย น้ำตาของเธอยังคงไหลพรากตลอดเวลา ในตอนแรก เธอหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความตกใจ ที่ตนเองสูญเสียคนที่รักไปจากเหตุระเบิดในครั้งนี้ แต่เมื่อรู้ว่าเขาปลอดภัย น้ำตาของเธอก็ไหลออกมาด้วยความโล่งอก คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า พันไม้เอ่ยถาม พลางเอื้อมมือไปลูบไล้ตามใบหน้าและลำตัวของเขา พร้อมกับสำรวจไปตามร่างกายของชายคนรักที่ยืนอยู่ตรงหน้า อมรานจับมือบอบบางนั้นไว้ ผมปลอดภัยดี ขอโทษที่ทำให้คุณเป็นห่วง ชายหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เขาเช็ดน้ำตาให้ภรรยา ก่อนจะดึงตัวเธอเข้ามากอดเพื่อปลอบโยนอยู่ครู่หนึ่ง หายตกใจหรือยัง พันไม้พยักหน้าแทนคำตอบ กลับบ้านกัน เขาเอ่ยชวน จากนั้นก็หันไปสั่งให้ทุกคน เดินทางกลับจัสตินพาเลซในระหว่างที่นั่งกันมาในรถ อมรานกอดประคองพันไม้ไว้ในอ้อมแขนตลอดเวลา ซึ่งเธอก็โอนอ่อนผ่อนตาม ให้เขาทำเช่นนั้นได้โดยไม่ได้ขัดขืน คุณเป็นอะไรหรือเปล่า อมรานเอ่ยถาม ฉันไม่เป็นไรค่ะ พันไม้ตอบพลางส่ายหน้า แต่หน้าของคุณซีดมากเลยนะ กลับถึงที่พักแล้ว ให้วาคิมมาดูอาการของคุณหน่อยดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องให้หมอมาดูแลอาการฉันหรอกค่ะ พันไม้ผละออกจากอ้อมแขนแข็งแกร่งแต่ทว่าอบอุ่นนั้นก่อนจะสบตากันในระยะใกล้มันเกิดอะไรขึ้นคะ พันไม้เอ่ยถาม ใจของเธอยังสั่นไม่หายแม้จะรู้ว่าเขาปลอดภัยแล้วก็ตามแต่อีกฝ่ายยังคงปิดปากเงียบเขาตัดสินใจไม่ถูกว่าควรเล่าเรื่องความขัดแย้งระหว่างเขาและท่านอาให้เธอฟังดีไหมความเงียบของเขาทำให้พันไม้เปลี่ยนวิธีพูดเราเป็นสามีภรรยากันนะคะการที่สามีตกอยู่ในอันตรายโดยที่ฉันซึ่งเป็นภรรยาของคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันถูกต้องแล้วเหรอคะ อมรามีสีหน้าครุ่นคิดอย่างเห็นได้ชัด พันไม้รับรู้ได้ถึงความวิตกกังวลเหล่านั้นผ่านทางสายตาของเขาและเดาว่าคงจะต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่เขารู้แต่เธอยังไม่รู้ จึงต้องรู้ให้ได้ว่าเขากำลังปิดบังอะไรเธอว่าไงคะบอกขึ้นมาสิคะว่าคุณปิดบังอะไรฉัน อมรายังคงใช้ความเงียบแทนคำตอบ พันไม้เองก็ใช้ความอดทนที่มีอยู่น้อยนิดรอฟังคำตอบจากเขาสองหนุ่มสาวสบตากันนิ่งนานอมรานมองสายตาคาดคั้นและรอคอยอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมากุมมือเรียวบางของภรรยาพร้อมกับพูดว่ายิ่งคุณรู้ข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่อันตรายก็จะมาสู่ตัวคุณมากขึ้นเป็นเงาตามตัว มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะเธอถามเสียงสูงเมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้ารับอยากรู้อะไรก็ถามมาทราบหรือยังคะว่าการลอบสังหารในครั้งนี้เป็นฝีมือของใคร พันไม้เอ่ยถามอมรานิ่งเงียบอีกครั้งราวกับกำลังใช้ความคิดท่านอาผมเอง เขายิ้ม นิ้วเรียวไล้แก้มนวลเบาๆเมื่อเห็นสีหน้าตกใจของภรรยา อำนาจและยศศักดิ์เป็นสิ่งหอมหวาน ใครที่เคยได้ลิ้มลองส่วนใหญ่จะมึนเมาจนไม่อยากที่จะสูญเสีย แต่ถึงขนาดสั่งฆ่าหลานของตัวเอง มันโหดร้ายมากเลยนะคะ พันไม้ดึงมือสามีมาบีบและกุมกระชับไว้แม้ใบหน้าคมสันยังเรียบเฉยแต่เธอรู้สึกได้ว่าภายใต้ท่าทีที่เย็นชาราวกับไม่แคร์โลกนั้นกลับซุกซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ได้อย่างมิดชิดอมรานตัดสินใจเล่าเรื่องระหว่างเขาและท่านอาให้หญิงสาวฟังคร่าวๆเมื่อรู้ขนาดนี้แล้วทำไมคุณถึงไม่จัดการล่ะคะเธอถามอย่างรู้นิสัยความเด็ดขาดและเข้มงวดของชีคหนุ่มเป็นอย่างดีเพราะเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ผมรักและเคารพอมรานตอบพลางกระชับร่างบางในอ้อมกอดพันไม้ซบหน้าลงกับอกกว้างราวกับจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดอ้างว้างในใจของชีคหนุ่มให้หมดไปเธอรับรู้ความคิดของเขาเขายังอยากให้โอกาสท่านอาได้กลับตัวจึงยังไม่ลงมือทำอะไรแต่การจะปล่อยให้ตัวเองเป็นเป้านิ่งแบบนี้เธอก็อดเป็นห่วงไม่ได้ แต่คุณจะปล่อยให้เขาทำร้ายคุณแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ผมระวังตัวอยู่เสมอ คุณเองก็ต้องระวังตัวเหมือนกัน เพราะเราไม่รู้ว่าท่านอาจจะมีแผนการอะไรอีก ค่ะ ฉันสัญญาว่าจะระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น พันไม้พยักหน้า ไม่นานรถก็แล่นมาถึงจัสตินพาเลซอมรานประคองพันไม้กลับไปนอนพักผ่อนที่ห้อง เขาเฝ้าดูแลจนมั่นใจว่าเธอหลับสนิท จึงเดินจากมาเพื่อมาปรับแผนการรักษาความปลอดภัย แต่การลอบสังหารในครั้งนี้ทำให้อมรานรู้ว่าท่านอาเริ่มจะประกาศสงครามชนิดเต็มรูปแบบ สิ่งที่เขากังวลไม่ใช่ความปลอดภัยของตัวเอง แต่เป็นความปลอดภัยของพันไม้หญิงสาวที่เขารักและหวงแหนไปที่สุด หลังจากให้เยซินไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ เยซินพบป้ายประจำตัวหน่วยองครักษ์ของท่านฮามาน ตกอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่เกิดเหตุ ชีคหนุ่มได้แต่คิดคำนึงอยู่ในใจ อีกครั้งแล้วสินะ ที่ท่านอาต้องการจะเก็บเรา ไม่น่าเชื่อเลยว่าอำนาจและความต้องการตำแหน่งผู้นำบารัส จะทำให้ท่านอาถึงกับต้องการที่จะเข่นฆ่าเรา ซึ่งเป็นหลานชายเพียงคนเดียว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเกิดเหตุระเบิดรถประจำตำแหน่งของเขา ก่อนหน้านี้รถของเขาที่จะใช้ไปรับแทนไทยและพันไม้ที่สนามบิน ก็เคยโดนลอบวางระเบิดมาแล้วครั้งหนึ่งทำให้ต้องเปลี่ยนรถที่ใช้ไปรับสองอาคันตุกะอย่างกระทันหัน เมื่อการลอบสังหารครั้งที่ผ่านมา ประสบกับความล้มเหลว ท่านอาของเขาจะต้องหาวิธีอื่นมาจัดการกับเขาอีกแน่ ทางที่ดีเขาควรเตรียมการ หาวิธีป้องกันและรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต อาจถึงเวลาที่ควรจะจบเรื่องนี้สักที ขอบคุณที่ติดตามค่ะสำหรับ อี พี หน้าสองพระนางของเราจะเข้าหอกันแล้วนะคะ จะสวีทหวานกันมากแค่ไหน ติดตามหาคำตอบเหล่านี้ได้ในคลิปหน้าค่ะ เหมือนเช่นเคยนุชฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ